พพานนี้มันเป็นสภาพของจิตที่เปลี่ยนจาก จากสกปรกกลายเป็นจิตที่สะอาด ฉะนั้นจิตของเราตอนนี้สกปรกด้วยโมหะอวิชชากิเลสตัณหา อันนี้เป็นของสกปรกที่ทำให้ใจเราเศร้าหมองทำให้ใจเราทุกข์กัน พอเราได้สติได้ปัญญามาชำระ กำจัดสิ่งสกปรกต่างๆให้หมดไปจากใจใจก็กลายเป็นนิพพานขึ้นมา ฉะนั้นนิพพานนี้ยังไม่มีในใจของพระพุทธ พระพุทธเจ้าตอนที่ยังไม่ได้บรรลุ ตอนที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะยังไม่มีนิพพานใจยังมีกิเลสตัณหาโมหะอวิชชาอยู่ แต่หลังจากออกบำเพ็ญปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาที่เป็นเครื่องชำระ กำจัดสิ่งสกปรกที่มีอยู่ในใจ พอกำจัดไปได้หมดจิตก็สะอาดบริสุทธิ์ จิตสะอาดบริสุทธิ์เราก็เรียกว่านิพพานเท่านั้นเองคำว่านิพพานนี้แปลว่าจิตที่สะอาดบริสุทธิ์เหมือนเสื้อผ้าที่เราใส่เวลามันสกปรกเราก็ไปซักมัน พอซักเสื้อผ้าก็สะอาดขึ้นมาเป็นเสื้อผ้าใหม่ขึ้นมา อันนี้ก็เหมือนกันจิตของเราจิตของพระพุทธเจ้า เหมือนกันหมดต่างกันที่ตอนนี้จิตของพระพุทธเจ้าได้ทำความสะอาดหมดแล้ว จิตของพวกเรายังไม่ได้ทำความสะอาดกันเพราะเรายังสะสมสิ่งสกปรกกันอยู่ เรายังโลภยังโกรธกันหลงยังกันยังอยากกันอยู่ มันก็เลยไม่สะอาดเสียที